ว่าจังใด เรื่องหัวน่ะ คุยกันไปกันว่าเออสิให้พวกเฮ็ดก่อแล้วบัดนี้เขาว่า อย่าเอาแพงนะสองแสนเขาเว้านะเออมาเบิ่งแล้วเขาสิเอาสองแสนคันก่อก่ออิฐขึ้นไกลแค่ห้าก้อนเลาะกับบ่หลายดอก เออเอออันนั้นแม่ตูนก็ไปเบิ่งนำกันน้องเขาว่าไปไปเบิ่งดูเอื้อยก็ไปนำกันนี่ล่ะเออ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ยก็มันแพงขนาดนั้นเนาะเอื้อยว่ะ จ้างเอื้อตูนไอ้สุกมาเฮ็ดบ่ดีกว่าบ่ว่าซั่นเออตัวเองก็แล้วแต่น้องว่าซั่นน้องสิว่าจังใดก็แล้วแต่เอื้อยบ่ยากดอก เออเอื้อยน่ะเฮ็ดน้ำสุดขีดเออ ให้รู้ว่าเอื้อยนี่ดีหรือบ่ดี อันนี้แม่ตูนก็คุยกับน้องเขาไปนะคุยลิ้นคุยหัวนะเออ แล้วก็ เพิ่นก็ว่าเออกะซั่นให้เมื่อเอาไอ้สุกมาเนาะเพิ่นว่าเออก็ขี่รถมานำกันแหละของบ่เคยอยากพูดแบบนี้เนาะของมันแล้วแล้วไปนะแม่ตูนบ่อยากยุ่งเลยเออ แล้วก็บัดนี้ น้องแล้วว่าคันจันจ้างคนหาสองแสนแล้วมาให้แม่ตูนเสาะห้าหมื่นบ่ดีบ่ว่าซั่นเออไปห้าหมื่นบัดนี้ น้องแล้วว่าไป ไปที่แรกว่าคุยกันน่ะนะ น้องบอกว่า ถ้าไปเฮ็ดแล้วนะ เฮ็ดหัวอัน ลาวลวดกะกะยาสิเฮ็ดหัวอัน อิฐก็ตามน้องเขาว่าจะให้ห้าหมื่นเขาว่าจังซี่แม่ตูนก็เลยไปแต่แม่ตูนน่ะบ่คล้องเอาดอก แต่พูดถึงน้องเขาพูดกับแม่ตูนกับเอื้อยนะเอื้อยน้องก็พูดกันไปสิหั้นนะก็คุยล้มกันเออแต่เอื้อยแม่ตูนก็บ่ได้ถือสาดอก มันก็เลยว่าเอ้า บัดพอแล้วหัวแล้วห้าวเนาะบัดนี้มันก็ว่าเอื้อยเอ้ยที่แรกเว้ากันว่าสิให้อันเฮ็ดอิฐแล้วจังให้ห้าหมื่นเออบัดนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิฐเนาะเอ้ยเนาะ และเฮ็ดแต่ก่อไม้อัน ลวดน้ำเล็กสิซื้อใส่ตะข่ายเออเฮาก็สิคิดให้เจ้า สามเจ้าทำงานอยู่พุ่น เลยแม่ตูนก็เลยว่าเอาแล้วแต่น้องจะให้ เออแต่คุยกันที่แรกก็บอกว่าจะให้หั้นนะสิเฮ็ดอิฐก็ให้ห้าหมื่นบ่เฮ็ดอิฐก็ให้แต่แม่ตูนบ่คอยเอาดอกบ่คิดดอกว่าจะได้ถึงห้าหมื่นแต่แม่ตูนอยากซอยน้องเขาเฉยๆเข้าใจนะพี่น้องนะฟังให้ดีๆนะเออ และมานี่ก็คนเฮาต้องช่วยกันอาศัยกันแม่นบ่เออ เขามีเงินมีทองแม่ตูนมีเหือมีแฮงต้องช่วยกัน อันนี้นะอันนี้แม่ตูนก็บ่ได้ให้น้อง แล้วก็บ่ได้ให้ไผ